สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะแนะนำระบบ POS นะครับ เป็นระบบ POS ที่สามารถเอาไปใช้งาน ขายของอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทั่วไป ร้านขายยา ร้านขายไอติม ร้านขายอาหาร สัตว์นะครับ ร้านขายเครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะสนุกโต๊ะ จะเป็นสนามฟุตบอล สนามฟุตซอลเช่า ร้านขายกาแฟนะครับ ได้หมดนะครับ ระบบนี้สามารถรับรอง POS ได้ทุกรูปแบบ ร้านขายแบบทุกแบบ บริการแบบไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวลองมาดูที่การใช้งานดีกว่าครับ ก็ใช้งานยังไงครับ ระบบนี้ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถแจ้งเตือนการขายเนี่ยผ่าน เป็นแบบ Real Time ได้ด้วยครับ ว่าพนักงานเราขายอะไรไปเท่าไหร่ครับ เราอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็สามารถเช็คได้ครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะครับ ก็ไปที่แอดมินก่อนนะครับ ก็ ใส่ username password ของแอดมินครับแล้วเข้าสู่ ตอนนี้ครับก็จะมีแดชบอร์ดขึ้นมาครับว่ายอดขายวันนี้เท่าไหร่กำไรวันนี้เท่าไหร่ ยอดขายเดือนนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สินค้าใกล้หมดนะครับ ต่อมาก็เป็นหน้าขายสินค้านะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสินค้าอะไร นะครับ อยู่ตรงนี้เลย ต่อมาครับจะเป็น จัดการพนักงานครับ หรือว่าผู้ดูแลระบบนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ครับว่าพนักงานคนไหนอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ หรือว่าจะเพิ่มแอดมินเข้ามานะครับ แต่แอดมินก็สามารถขายได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการจัดการสินค้า ครับ เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มทีหลัง ก็จะมีรายงาน มีตั้งค่าระบบนะครับ ตั้งค่าระบบนี่ก็คือสามารถตั้งค่าบิลได้ครับ สามารถตั้งเองบิลได้เลย สมมติว่าวันนี้เราเปลี่ยนชื่อร้าน หรือเปลี่ยนที่อยู่ร้าน หรือเป็นเบอร์โทรร้านที่บิลครับ เราสามารถเปลี่ยนเองได้เลย ไม่ต้องไปซื้อระบบที่แบบว่า ต้องไปจ้างเขามาเปลี่ยนแต่ละครั้งครับ เราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยจากในระบบ ในระบบนี้ก็จะมีสแกน QR code พร้อมเพย์ด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะแบบใช้ระบบพร้อมเพย์นะครับในการสแกนจ่ายนะครับ ก็มีตั้งบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือสำหรับ QR code พร้อมเพย์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อความท้ายบิล แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดกระดาษครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ 80 มิลลิเมตรอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าครับ ไปที่ Telegram ครับ ถ้ามีการขายหรือมีการสรุปยอดขายแต่ละวันเนี่ย ก็ให้มันแจ้งเตือนไปที่ Telegram ได้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าไว้หมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูลร้าน ดูว่า ข้อมูลของ Telegram นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูประวัติการขายครับ สามารถดูประวัติการขายหรือว่าพิมพ์บิลย้อนหลังได้นะครับ ต่อมาครับเรามาเพิ่มสินค้านะครับ เราอาจจะเป็นเพิ่มสินค้าหรือจะเป็นบริการก็ได้ครับ เราสามารถใส่ได้หมดเลย เช่นขายอาหารสัตว์ ขายไอติม ขายเครื่องสำอาง หรือจะเป็นโต๊ะสนุกนะครับ ที่แบบว่า หรือว่าจะเป็นสนามฟุตซอล เช่าสนามฟุตซอลนะครับ ก็สามารถทำเป็นระบบ POS ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถดัดแปลงได้นะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มสินค้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสสินค้าครับ รหัสสินค้าเนี่ยกับบาร์โค้ดเนี่ยอาจจะเป็นอันเดียวกันก็ได้นะครับ เราอาจจะมีเครื่องยิงบาร์โค้ดแล้วก็ยิงเลยครับ ตึ๊กตึ๊ก หรือว่าเราจะกรอกใหม่ก็ได้ครับ เช่น รหัสสินค้าเป็น 001 แต่บาร์โค้ดเป็น ตึ๊ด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 อะไรก็ว่ากันไปครับ แบบนี้ ชื่อสินค้าครับ แล้วก็ใส่ไปครับ รายละเอียดสินค้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสมมติใส่ไป ราคาทุนนะครับ ตรงนี้ราคาทุนเนี่ยก็คือเอาไว้ดูกำไรครับว่า หากว่าเฮ้ยเราทุนกำไรต่อวันเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราดัดแปลงได้ครับ คือเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ หรือจะใส่มั่วๆไปก็ได้แล้วแต่เราจะดัดแปลงใช้งานนะครับสำหรับคนที่เป็นร้านค้าหรือเป็นบริการที่ต้องการทราบต้นทุนกำไรต่อวันครับ อาจจะกรอกไปเลยก็ได้ครับ เช่นทุน 50 ขาย 80 หน่วยเป็นอะไรชิ้นเป็นชั่วโมงเป็นอะไรก็ว่ากันไปครับ สต็อกเริ่มต้นอาจจะมีสัก 5,000 เลย ขั้นต่ำก็คือ 5 นะครับ ก็คือบอกว่าถ้าสต็อกมันเหลือน้อยมันอาจจะแจ้งเตือนนะครับ ที่หน้าแดชบอร์ดว่าจะมีของจะหมด หมวดหมู่คืออะไรครับ อาจจะเป็นสินค้าหนึ่ง สินค้าทั่วไปแล้วกัน อยู่ที่เราจะตั้งนะครับ สามารถตั้งได้หมดเลย ดัดแปลงใช้งานได้เลย ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพสินค้าครับ ก็ทำการอัปโหลดรูปภาพสินค้า อันนี้ผมอัปโหลดไปแล้วนะครับ จะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับ รูปภาพสินค้า เสร็จแล้วกดบันทึก เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมเพิ่มไปอีกสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ วิธีเพิ่มก็เพิ่มแค่นี้เองครับนี่ผมเพิ่มแหละ2อันนะครับ ต่อมาก็มาที่หน้าขายสินค้า เห็นไหมครับ หน้าสินค้าก็จะเห็นสินค้าแล้ว แบบนี้เลย ถ้าไม่ใส่รูปก็จะไม่มีรูปนะครับ วิธีการ สั่งซื้อสินค้าก็จะมีอยู่3แบบครับ อย่างแรกคือเราสามารถกดตรงนี้เลย ถ้าเป็นจอทัชสกรีนสามารถทัชสกรีนไปได้เลยนะครับ กดทัชสกรีนไปได้เลย นอกจากทัชสกรีนได้แล้วเนี่ยก็สามารถยิงบาร์โค้ดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าพิมพ์รหัสสินค้าจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใช้แบบไหนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยสินค้าจะวิ่งมาที่ตรงนี้นะครับ ขวามือ สมมติว่าผมเลือกสินค้าตรงนี้ไปครับ กดคลิกไป เห็นไหมจะขึ้นมาแล้วเรียบร้อย กดอีกหนึ่งชิ้น ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆครับ แบบนี้ ถ้าไม่เอาเราก็กดกากบาทออก แบบนี้ครับ หรือว่ากดไปที่รหัสสินค้าก็ได้ครับ เช่น 001 enter เห็นไหมก็ขึ้นเหมือนกัน นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกแบบไหนนะครับ สมมติว่าเราเลือกเสร็จแล้ว สมมติว่าเลือกอย่างละชิ้นนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อลูกค้ากับเบอร์โทรจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับ ต่อมาวิธีการชำระเงินจะมี2แบบครับ ก็คือแบบจ่ายเงินสดนะครับ หรือแบบสแกน QR code นะครับ ถ้าเราเลือกที่จ่ายเงินสดนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ 500 เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเงินทอน แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าจ่ายแบบสแกน QR code นะครับ ก็ไปที่สแกน QR code ก็จะขึ้นมาครับ สแกน QR code ที่ขึ้นมาก็จะเป็นพร้อมเพย์ นะครับ เบอร์มือถือหรือเลขบัตรประชาชนที่เรากรอกเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ สมมติว่าชำระเงินนะครับ กดชำระเงิน สมมติว่าชื่อลูกค้ากรอกลงไปหน่อยก็ได้ครับ เสร็จแล้วกดชำระเงินครับ ตรงนี้ครับพอกดชำระเงินเสร็จจะมี Telegram เด้งขึ้นมาครับ เห็นไหมขึ้นมาเลย แสดงว่าถ้าเรามีพนักงานขายแล้วเราอยู่ข้างนอกอยู่ต่างประเทศ หรือไม่อยู่ในร้านเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่ายอดขายน่ะขายไปเท่าไหร่กี่ชิ้น ขายกี่บาท ลูกค้าเป็นใคร แล้วก็พนักงานคนไหนเป็นคนขาย นะครับก็จะขึ้นมาแบบ Real Time แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการพิมพ์บิลนะครับ บิลที่พิมพ์เนี่ยก็จะขึ้นมาจากอะไรครับ บิลที่พิมพ์ก็ขึ้นมาจาก ค่าที่เราตั้งค่าเอาไว้ครับ กดที่พิมพ์บิลครับ เสร็จแล้วก็อาจจะเลือกแบบ 80นะครับบิลแบบ 80ผมเปิดแบบใหญ่ให้ดูก่อนแล้วกัน เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นตามนี้เลย มีใบเสร็จ มีชื่อลูกค้าเบอร์โทร มีสินค้า มียอดรวม มีพร้อมเพย์อะไรขึ้นมา เห็นไหมเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เราก็กดพิมพ์บิล แล้วก็บิลก็จะออกมา วิธีการขายก็แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะมีรายงานการขายครับ เห็นไหมครับว่าขายวันนี้ได้เท่าไหร่ เดือนนี้เท่าไหร่ กำไรได้เท่าไหร่ ยอดขายเฉลี่ยเท่าไหร่ สินค้าขายดีคืออะไร นะครับ ตรงนี้ก็จะมีประวัติการขายครับ นี่ขึ้นมา สามารถดูได้ หรือว่าสามารถจะพิมพ์บิลย้อนหลังได้ นะครับ กดพิมพ์บิลย้อนหลังได้ครับ ต่อมาเนี่ยไปที่รายงานเนี่ย สามารถเลือกรายงานเป็นวันเดือนปีได้เห็นครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้นะครับ สมมติว่าวันนี้วันที่ 17 ใช่ไหมครับผมเลือก 17 แล้วก็ให้รายงานยอดขายตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบ Excel แบบนี้ขึ้นมาครับ หรือว่าจะให้ส่งไปที่ Telegram ก็ได้นะครับ กดส่งรายงาน เห็นไหมครับ เด้งมาแล้ว เห็นไหมครับ ขึ้นมาที่ Telegram เลยว่ายอดขายวันนี้ทั้งหมดอ่ะ วันนี้ทั้งหมดอ่ะ ได้กี่บาท กำไรเท่าไหร่นะครับ เราอยู่ข้างนอกหรืออยู่ไกลๆเราก็สามารถดูได้นะครับ ว่าพนักงานเราขายเท่าไหร่วันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ สำหรับระบบ POS ขายหน้าร้านนะครับ สามารถดัดแปลงไปขายอะไรก็ได้ แล้วแต่เราอยากจะขายนะครับ ขายของชำ ขายเครื่องสำอาง ขายเครื่องดื่ม อาจจะเป็นบริการก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกเป็นโต๊ะสนุก เป็นสนามฟุตบอล สนามฟุตซอล สนามแบด นะครับ เอาไปใช้งานได้หมดเลยครับ แล้วแต่เราจะดัดแปลงไปใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าสนใจตัวระบบนะครับ อยากใช้งานก็แอดไลน์แอดด้านล่างคลิปได้เลยครับ หรือว่าอยากจะให้เขียนเพิ่มเติม เขียนใหม่ขึ้นมาก็ มาพูดคุยกันได้ครับ